สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเบิดมือยังคำโอ้ยพุดาพุดา ต้นไม้ต้นไร ฝนตกเบิดมือยังคำแม่ค่ะ นี่แหละ พุดาน้ำ ต้นไม้รากเน่า จากลาไปเบิดแล้ว <laughs> ดีใจดีใจดีใจ นี่แหละค่ะพุดา บ่มีหม่องสิร้องใส่น้ำฝนแล้วเต็มเบิดแล้ว เต็มเบิดแล้วค่ะเต็มเบิดแล้ว ดีใจจังเลยพี่น้องค่ะ ฝนตกสดชื่นแจ่มใส โอ้ยมีแห้งหูมีแห้งตาเย็นใจใจบัดมือ พี่น้องป้องไปค่ะเย็นต้นไม้ต้นไหลเขียวขจี ต้นบักขาม ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลย ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะน้ำเต็มทุกถัง ทุกบอนอันนี้ปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยใส่ต้นบักบี้ปล่อยใส่ต้น ลิ้นฟ้าก็เต็มต้น บักลิ้นฟ้าก็เต็มต้น บักบี้บักเขียบเต็มต้นเบิด ค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะโอ้ยดีใจ ตกเบิดมือยังคำ เนี่ยเลยบ่ได้ไปสายเอารถ <laughs> ตกเบิดมือหลายผู้ใดผู้น่ะ มีแม่มีแม่ทั้ง ทั้งหนักทั้งเบา บ่ได้ไปสายดอกมือนี่ เพื่อนเพื่อนค่ะ อยู่แต่กับฝนแล้วเนาะก็ดีแล้วต้นอะโวคาโดนี่จากลาไปต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่ะเหลือเหลือต้นหนึ่งนี่ ต้นอะโวคาโดเด้อค่ะนี่ต้นอะโวคาโด ต้นอะโวคาโดนี่ต้นอะโวคาโดนี่ ต้นอะโวคาโด นี่ต้นขนุน จากลาสุยางสุแนว พัน ยุงกะกัดได้แบบนี้ ทักทายเพื่อนๆดีใจไรเนาะฝนตก บ่เซาหลายก็ได้ สิไป ทงให้ทงนาเนี่ยก็บ่ได้พี่น้องว่าบ่ ฝนนี่โอ้เย็นสบายชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเย็นสบายตลอดมื้อตลอดเวน พี่น้องได้ยินเสียงฝนบ่เสียงฝนเสียงธรรมชาติดีจังเลยน้ำฝนคือน้ำธรรมชาติน้ำฝนคือน้ำใสสะอาดเนาะสมัยก่อน สมัยนี้น้ำฝนก็สะอาดอยู่เอากองเอาเนาะค่ะเนาะสมัยก่อนตากฝนตากอย่างได้เบิดค่ะ พี่น้องค่ะ ฝนตกเอาฝนมาให้พี่น้องเบิ่งขอบคุณเฮงเฮงปังปังดังดังสุขุสุขคนเด้อค่ะ